สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุมคณะทำงานแผนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ภัยคุกคามต่อความมั่นคงด้านแรงงานต่างด้าว ณ ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีจ่าสิบเอกอานุภาพสินประเสริฐ จัดหางานจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน ร่วมประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โดยมีผู้บริหารครูอาจารย์แผนกวิชาแนะแนว และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมรวม สองร้อยยี่สิบสอง คน วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุมคณะทำงานแผนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ภัยคุกคาม ต่อความมั่นคงด้านยาเสพติด ณ ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพลตำรวจเอกชยากรเทศบำรุง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน ร่วมประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ โดยบรรยายในหัวข้อ สิทธิประโยชน์ต่างๆของลูกจ้างเมื่อเข้าทำงานและกฎหมายแรงงานที่ควรรู้ ณ ห้องประชุมจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้บริหารครูอาจารย์แผนกวิชาแนะแนว และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมรวม หนึ่งร้อย คน วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงาน และส่งเสริมการป้องกันโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โครงการก่อสร้างโรงงานผลิตอาหารสัตว์ศรีสะเกษ บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหกแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ มีผู้รับเหมาก่อสร้างจำนวน สาม ราย ลูกจ้างรวมทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ซึ่งผลการตรวจพบว่าโครงการมีปั้นจั่นหอสูง สาม เครื่อง ขนาด สิบสอง ตัน ขนาด หก ตัน และขนาด ห้า ตัน มีการดำเนินการตามกฎหมายครบถ้วน แต่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวกับการแจ้งข้อมูลงานก่อสร้าง การกำหนดเขตอันตรายในเขตก่อสร้าง ซึ่งพนักงานตรวจความปลอดภัยได้มีคำสั่งให้โครงการ ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ได้กำชับให้โครงการจัดทำมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยโครงการไม่มีแคมป์คนงานก่อสร้าง และมีการตรวจ เอ ที เค ให้กับลูกจ้างทุกคน เดือนละสองครั้ง สำหรับบุคคลที่จะเข้าทำงานในเขตพื้นที่โครงการ มีการกำหนดให้แสดงผลการตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมประชุมคณะกรรมการ ดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในสถานประกอบกิจการจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาแผนดำเนินงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในสถานประกอบกิจการจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขับเคลื่อนวาระการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ To be Number One ในสถานประกอบกิจการ ณ ห้องศรีพุทเทศวร โรงแรมเกตสิริ ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายนพพงษ์พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมกรมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ